คุยกับน้อง ที่ไปยืนฝั่งนู้นได้ไหมเออให้เขาหันหน้าไปทางนู้นอ่ะ
อยู่กับน้องไว้ก่อนเอาผมวานเอาลวดหลังรถให้หน่อย3 เส้น ใจเย็นนะใจเย็นนะ
หมอขอกุญแจหน่อยลูก กุญแจหน่อยลูก แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บนึงนะพี่ผมดูให้ผมว่าไม่มั่นใจ
รีโมทพี่มันเป็นยังไง
อ่า อันที่อยู่ข้าง
ข้างบนสุดเลยใช่ไหม
ไม่อยู่ฝั่งซ้ายมือเห็นป่ะมันมี3ปุ่มอ่ะพี่ พี่ โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับผมครับ
ออกมาออกมา
โอ้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กี่ขวบครับเนี่ย
2 ขวบพี่
ครับทำไมถึงติดได้พี่ขอถาม
ผมลงแป๊บเดียวเองอ่ะ
ลงทำไมฮะเอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยว
ไว้เลยอย่าบีไว้
อืม
ล็อก จะ save ตัวหมดเลย
อื ม อืม
ไม่เป็นไรนะ
ครับครับผมครับ
แง้มไปเลยแง้มกระจกไว้ครึ่งนึงต่อไป
ได้ได้
พวกน้อง3 ขวบ4 เดือนชื่อโมนะ
ครับโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับครับ พี่เหตุการณ์เป็นไงที่ติดอ่ะขอถามนิดนึง
พอดีผมลงมาคุยโทรศัพท์แป๊บเดียว
ครับ ครับผม
แล้ว ลูกข้ามฟากมา
ครับ
แล้วก็ปิดเครื่องล็อกกับพี่
ครับอยากฝากอะไรกับคนที่จะ
ฝากไว้ก็คือ อย่าสตาร์ทเครื่องครับแล้วก็ควรดึงรีโมทออกมาเพื่อป้องกันครับ
ครับ ครับ ครับ